ครับ รีวิวเจ้า360คันนี้ครับผม นี่ครับแต่งเสร็จเรียบร้อยครับ กระบะมิเนียมครับ นี่ครับกระบะมิเนียมชุดราวไฟ3ชั้นครับนี่ครับกระจกหน้าทรงนาซาประมาณนี้ครับเท่าที่เห็นเลยนะครับนี่ครับ กันชนยื่นย้ำหมุดนะครับ แล้วก็ป้ายแผ่นป้ายทะเบียนเป็นไฟครับชุดไฟหน้าครับ นี่ครับ สวยๆครับ ราคาจับต้องได้ครับ ตัดสดลดได้เยอะครับนี่ภายในหัวเก๋งครับเดิมๆครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ360นี่ครับ เครื่องดีคัสซีสวยครับ เครื่องดีคัสซีสวยเป็นลูกระบบ3คานครับ ลูกระบบ3คาน นี่ครับ มาดูภายในฝั่งคนขับครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถพร้อมใช้งาน นี่ครับมีเครื่องเสียงมีเครื่องเล่น นี่ครับด้านหัวภายในหัว ด้านบนครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ เก็บสีพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยครับนี่ ประมาณนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับนี่ ชุด ลาก ตัวลูกก็ประมาณนี้ครับเป็น3คานครับ รถพร้อมใช้งานครับพวกวงพวกเบรกเช็คให้หมดเรียบร้อยครับรถพร้อมใช้งาน ตัดสดรถได้เยอะครับนี่ครับ ตัดสดรถได้เยอะครับตัวนี้ราคาเปิด อยู่ที่1,850,000ครับนี่กระบะสูงครับ รถเอาไปวิ่งงานล่องงานอะไรยาวๆครับพวกขนข้าว ขนอะไรต่างๆครับนี่ครับ กระบะสูงมากครับกระบะพื้นดีครับ พร้อมใช้งานมากครับนี่ใครที่สนใจหาอยู่ครับผม ราคาไม่ถึง2 ล้านครับคันนี้ ตัดสดลดได้เยอะครับ นี่ครับตัดสดลดได้ครับ ใครที่หาอยู่ใครที่มองหาอยู่ครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับพ่วง นี่ครับ อีซู 360คันนี้ครับนี่ครับ FXZ 360คันนี้ครับ ด้านหน้าก็จะชุดแต่งก็ประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจหาอยู่ครับ มาดูมาชมได้ครับนี่ กันชนย้ำหมุดครับ กันชนย้ำหมด ใครที่สนใจครับ สอบถามได้ครับผม 0934838703 ครับผม 0934838703 ครับผม ทักได้ครับ 24 ชั่วโมงครับผม รถคันนี้พร้อมใช้งานครับ พวกวงพวกเบรกชุดลงชุดล้อเราเช็คให้หมดแล้วครับ นี่ครับกระบะสูงครับ เนี่ยครับสูงจาก หัวเก๋งก็ประมาณเกือบ 80-90 เซนได้ครับ นี่ครับติดต่อสอบถามได้ครับคันนี้ครับ เปิดราคาอยู่ที่ 1,850,000ครับ ราคาไม่ถึง2 ล้านครับผม ราคา 1,850,000ครับ หรือว่าจะจบสดลดได้เยอะครับ นี่ครับ จบสดลดได้ครับ จบสดลดได้นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าจบสดลดได้เยอะครับ ใครที่สนใจหาอยู่ครับผม ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับ อยากดูจุดไหนให้รีวิวจุดไหนให้ดูทักมาครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ